เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการนะครับไฟแดงพรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับหรือว่าค่ายเดิมคือสิทธิ์บอลใต้ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรดำช.พิชิตนะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักขยับขึ้นมาหน่อยนึงครับ109 ปอนด์
มาแล้วครับค่อยๆขยับเข้าไปทีมงานบอกให้เบียดออกแข้งขวาต่อยขวาแต่ว่าเดินช้านี่นะครับเอาละครับหมัดขวาเริ่มจะเบียดทิ่มได้แรงๆเหมือนกันครับ
โดนซ้ายเจ็บๆเลยนะครับพรหมลิขิตครับ แต่ว่าตัวเองก็เริ่มจะมีลูกหนักๆขึ้นมาเหมือนกันครับ ดึงไว้ก่อนครับเห็นซ้ายนี้นี่ครับ เจาะล่าง วงในมัดยังไม่ตีครับ ซ้ายกับขวาครับขวาเตะแล้วมาก่อนครับเตะแล้วทิปเอาเจอซ้ายครับ โอ้ ซ้ายเตะแรงอย่างที่เรียนไปครับ ขวาเจาะมาซ้ายเตะคืนครับ วัดกันเลยครับวัดกันเลยครับซ้ายกับขวาครับ ใครแม่นยำใครหนักแรงกว่ากันครับ เตะซ้ายเข้ามาอีกแล้วเพชรดำหมัดขวาของพรหมลิขิต เริ่มจะมีหมัดสวนแข้งครับ สำหรับพรหมลิขิต ซ้ายเตะเจาะล่างเพชรดำพรหมลิขิตต่อยขวาเลยครับ
<laughs> นี่ครับ มายกนี้แล้วครับเข้มข้นแล้วครับยก3โอ้โหโอ้นี่ครับ มามียกนี้ทั้งแข้งทั้งหมัดแหมเจาะล่างด้วยครับพรหมลิขิต ว่าเพชรดำแกก็โอ้โห โอ้ยนี่ครับมาเน้นช่วงล่างมาอีกหน่อยนึง
ดูว่าเพชรดำออกมาซ้ายทำงานได้ดีเหลือเกินนะครับพรหมลิขิตก็มีแข้งขวาโดนก็จริงนะครับแต่ก็ยังขยับเข้าหาแล้วก็มีแข้งขวาหมัดขวาโต้คืนหนักๆเหมือนกันครับ
แข้งขวามาเจอแข้งซ้ายครับนี่ครับจับได้เท เดินขยับเข้าไปครับ วงในจังหวะสวบเข้าไปขวางหน้าเข้าไป ยังไม่ถนัดมากครับแข้งขวาหลุดไปครับพรหมลิขิต โอ้ จับได้ก็เทอีกแล้วครับ <laughs> แข้งซ้ายเพชรดำ พรหมลิขิตขวาเพชรดำซ้ายจับได้จับได้นี่ครับนี่ครับดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา <laughs> จับแล้วเทแกไปติดเชือกครับ เลยกะว่าดึงไม้หายจากเชือกแล้วจะเทอีกสักทีครับ เตะขวาไปเจอแข้งซ้ายโต้คืนครับ แข้งขวาเจอซ้ายโต้ แข้งขวาแล้วหมัดขวาโต้มาครับ แทงขวามาก่อนครับ พยายาม บิดเหลี่ยมลงไปครับ
ทีมงานสั่งเดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวเอาละครับเร่งตั้งแต่ต้นยกเหมือนกันเบียดเข้าไปโอ้พรหมลิขิตต้องล็อกเผาเวลาไว้ก่อนนะครับไม่ประมาทนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าขยับแบบนี้นะครับเพชรดำมีแข้งซ้ายนำไปก่อนเตะซ้ายต่อยซ้ายพยายามจะเบียดมีลูกขวางมีศอกสลับด้วยเอาละครับต้องทำให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับ
ขยับต่อลุยต่อครับแบกซ้ายเข้าไปหาครับ หมัดซ้ายหมัดซ้ายแต่โดนหมัดคืนเหมือนกันครับ ลุยต่อครับเพชรดำชอพิชิต เดินเข้าไป นี่ครับมีหมัดซ้ายอีกแล้ว แต่พอถึงตัววงในพยายามชิมล็อกคอไว้ก่อนเลยครับ สำหรับพรหมลิขิต ถีบไว้ก่อนครับพรหมลิขิต รวบไว้ก่อนครับ รวบไว้ก่อนครับ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้เอาไว้ครับ จังหวะรวบของพรหมลิขิตครับ เจอแข้งขวาดักเอาไว้ครับ พอถึงตัวก็โดนรวบไปอีกครับเพชรดำ
ก็เป็นไฟแดงครับ พรหมลิขิตบอลมหาชัยครับ <laughs> วันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยนะครับชนะคะแนนเพชรดำชอพิชิตไปแบบสนุกเลย